โซเวนการ์ด ข้าข้ามผ่านประตูมิติของอัลดูอินสู่โซเวนการ์ด ดินแดนของเอเทเรียส ที่วิญญาณของวีรชนชาวนอร์สจะเฉลิมฉลองและต่อสู้กันจนกว่าวันสุดท้ายจะมาถึง ตอนนี้ข้าต้องหาอัลดูอินและจัดการเขาเพื่อทุกคน สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องท่านผีกระจู ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมม้วนคัมภีร์โบราณ 5 สกายริมนะครับ แล้วเราก็มาถึงโซเวนการ์ด โอ้โหอะไรอะ ข้างหน้ามีหมอก มันก็ต้องเคลียร์สกายหน่อย โอ้โห ตัวอะไรอะอ้าว ทำไมกดไม่ได้ เอ๊ะ ทำไมคูลดาวน์ไม่ลดอ่ะ งั้นเราต้องลุยไปอย่างนี้เลยเหรอ มาลุยก็ลุยเอ้ยสวัสดีครับ ถอยไปนักเดินทาง สิ่งน่ากลัวกำลังรออยู่ข้างในหมอกนี่ หลายคนได้ฝ่าหุบเขาอันมืดมิด แต่ความกล้าหาญก็ไร้ประโยชน์เมื่อต้องต่อสู้กับภยันตรายที่ขวางทาง หมอกนี่มันอะไรกัน ข้าไม่รู้ แต่ไม่มีใครผ่านไปได้เลย อัลดูอิน ความหิวโหยของเขาไม่รู้จักอิ่ม เขาคอยดักล่าดวงวิญญาณที่หลงทางในหุบเขามืดมิดนี่ ท่านนำทางข้าไปยังห้องโถงแห่งชอ ที่กำลังเรียกร้องเราสู่การต้อนรับที่หามานานจะได้ไหม ห้องโถงแห่งชอ คืออะไรเหรอ ท่านไม่รู้เหรอ อะไรดึงท่านมาที่นี่ ความฝันของท่านบอกทางท่านมาด้วยไง คือห้องโถงแห่งความกล้าหาญ สถานที่วีรชนรอคอยที่จะติดตามเทพชอสู่การต่อสู้ครั้งสุดท้าย ข้าเห็นงานเลี้ยง ตั้งแต่แรกที่ข้าย่ำลงบนเส้นทางที่แสวงหามานานนี้ ความเจ็บและความกลัวอันตรธานหายไป เหมือนกับฝันและเห็นการเรียกหาห้องโถงแห่งชอส่องประกายระยิบระยับไปทั่วหุบเขาเมฆหมอก แต่ความหวังก็ดับมืดลงเพราะหมอกที่ปกคลุม จิตใจของข้ามืดบอด ข้าหลงทาง และเดินราวกับคนตาบอด เร็วเข้า ก่อนอารูอิน ผู้กลืนกินชีวิตท่านจะนำข่าวชะตาอันยากลำบากของเราไปยังห้องโถงแห่งชอ ตามข้ามา ข้าจะพาเจ้าออกจากหมอกนี่ ข้าพยายามจะเชื่อท่านนะ เร็วเข้า ก่อนที่หมอกนี่จะจับข้าในบ่วงของผู้กลืนกินโลกอีกครั้ง ไว้ใจผมได้เลยลุง มา มาตวยมา นี่ไผ่นี่ดราก้อนบอลนะเฮ้ย มีอะไรให้กลัว อุ๊ย อุ๊ย อะไร
หนีไปไหนไม่พ้นแล้ว มีความกล้าก็ไร้ประโยชน์
อ้าว อ้าว ยังไง ให้หนีเหรอ เอ๊ะ อะไรแวบๆ ลุง อุ้ย ลาก่อยครับลุง คงไม่ตามมานะ อ่ะ แล้วไปทางไหนต่อเนี่ย อ้าวหลง อ่ะ โอเค ตรงนี้มีทางขึ้นก็ขึ้นนะ มาถูกทางไหมเนี่ย อ้าว อ้าว อุ้ย อุ้ย ใครบินไปอีกคนน่ะ โอ้ ตรงนี้มีกำแพงมังกร ด้วย ตรงนี้คือจุดหมายเนาะ แต่ดูเหมือนเราจะไม่ได้มาตามทางปกติเขาเนาะ อ่ะ โอเค ถนนอยู่ไหนไม่รู้แล้วเนี่ย ใช้ได้แล้ว มาถึงแล้ว ผู้ใดเสื้อก็ไม่ใส่
สิ่งใดนำพาเจ้ามา ผู้เดินทางผ่านความหวาดกลัว มาเดินเล่นในโซเวนการ์ดแดนจุดจบของวิญญาณ ของขวัญจากเทพชอแห่งความตายอันทรงเกียรตินี่เหรอ ข้าไล่ตามอารูอิน ผู้กลืนกินโลก ชะตากรรมไม่จบสิ้น มีไม่กี่คนเท่านั้นที่กล้าเผชิญหน้ากับมังกร ตั้งแต่ที่เขาวางข่ายดักจับวิญญาณที่หน้าทางเข้าโซเวนการ์ดนี่ แต่เทพชอยับยั้งการจู่โจมด้วยโทสะของเราไว้ บางทีพระองค์คงเห็นแล้วว่าเจ้าคือหายนะของเขา ท่านเป็นใครเหรอ ข้าชื่อซุน ชิลเตนแห่งเทพชอ พระองค์ให้ข้าเฝ้าระวังสะพานกระดูกวาน และคัดกรองดวงวิญญาณที่ตายอย่างวีรชนที่ถูกส่งมาที่นี่ทุกคน สู่ห้องโถงอันสูงสุดของชอ ที่ซึ่งสมควรจะได้รับการต้อนรับผู้ที่ข้าเห็นว่าเหมาะสม จะให้เข้าร่วมมิตรภาพแห่งเกียรติยศ ข้าอยากเข้าไปในห้องโถงแห่งความกล้าหาญ เจ้าไม่ใช่วิญญาณดังเช่นผู้คนที่นี่ แต่มีชีวิต กล้ามากนะที่มาเหยียบดินแดนแห่งความตาย ขอเข้าด้วยสิทธิ์อันใดล่ะ สิทธิ์แต่กำเนิด ข้าคือดราก้อนบอล มันก็นานทีเดียวนับตั้งแต่ครั้งล่าสุดที่ข้าเผชิญหน้ากับวีรชนสายเลือดมังกร ผู้ขับเคลื่อนหายนะ แล้วข้าเข้าห้องโถงแห่งความกล้าหาญได้ไหม อยู่หรือตายด้วยคำสั่งของเทพชอ ไม่มีใครสามารถผ่านสะพานที่เต็มไปด้วยอันตรายนี้ได้ จนกว่าข้าจะตัดสินว่าคู่ควรหรือไม่ผ่านการทดสอบของนักรบ
อ้าวให้สู้เหรอ
ฟูสโรดา
โอ้โห อะไรไม่ปีไม่มีปีไม่มีคุย โอ้ย มา เอื้อ อือหือ ตัวง่องแง่งเลย What the hell happened มาไปใหม่ ตามมา เอ้า ลุงบินอีกแล้ว ไปใหม่นะครับ ไม่ได้เซฟไว้ตรงทางเข้า อ้าว เจออีกคน
ถอยไป ก่อนที่เขาจะหาท่านเจอ
คนนี้ก็น่าจะโดนโฉบเหมือนรอบที่แล้ว ใช่ไหม ใช่ไหม นั่นไงต่อหน้าต่อตา โอเคครับ ตอนนี้น่าจะไปถูกทางแล้ว อ้าว เจอนี่อีกคน อ้าว ทหารอิมพีเรียล
ระวัง ผู้กลืนกินโลกลอยอยู่ในหมอก
ไปบอ หนีไปด้วยกันบอ อ้าว ทางไหนเนี่ย ให้ลุยน้ำเหรอ ไม่น่าใช่นะ ยังอยู่นะ ยังอยู่ โอเค ขอให้รอดนะลุง อือหือ เสียงอะไร ไม่น่ารอดละ <laughs> มารอบนี้เซฟ มาเจอกันอีกรอบหน่อยฮะ คุณซุนตัวใหญ่ มา รอบนี้ ใช้ตูมได้แล้ว เอาใช้ไม่ได้ติดคูลดาวมาเอาใหม่ ก็มาเจอกันหน่อยมาเลย รอบนี้เหมือนเดิม เกรงใจความเป็นดราก้อนบอลบ้าง เฮ้อ มา มันจะ วนลูปแบบนี้อีกนานไหมฮะ ฮะ เอาโล่เอาขวานไปกินเอา
สู้ได้ดี ข้าเห็นแล้วว่าเจ้าคู่ควร ก็นานมาแล้วที่ผู้มีชีวิตคนหนึ่งเคยเข้ามาที่นี่ ขอความกรุณาของชอโปรดติดตามเจ้าและภาระของเจ้า
เอา เอา ทำไมจบง่ายจัง เลือดไม่ลดเลยด้วยซ้ำเนี่ย อ้าว สงสัยเขาแบบสมเพชมั้ย แบบไอ้นี่มาสองรอบละ <laughs> แบบสงสารไปไปไปข้ามไป <laughs> เขามาแล้ว โอ้หมูวัวหัน
ขอต้อนรับดราก้อนบอลประตูของเราว่างเปล่าตั้งแต่อารูอินเริ่มวางบ่วงดักวิญญาณที่นี่ ตามคำสั่งของเทพชอ เราต้องเก็บดาบไว้ในฝัก และไม่เสี่ยงต่อหมอกดำมืดของหุบเขา แต่สามคนนั้นรอคอยคำพูดของเจ้าเพื่อปลดปล่อยความโกรธแค้นต่อศัตรูตัวฉกาจ กอมเลดผู้ไร้ความกลัว มีจิตใจยินดีในการต่อสู้ เฮคอนผู้กล้าหาญ นักรบมือหนัก ผู้เฒ่าเฟลเดีย ผู้มองการไกลและเข้มงวด
ข้าอยากสู้กับไอ้มังกรสารเลวนั่น เป็นคำสั่งของเทพชอให้เราระงับความเดือดดาล เพราะงั้นมาเฉลิมฉลองและร้องเพลงจนกว่าชะตากรรมจะเรียกหาเรา เราอย่าปฏิเสธความอบอ้อมของพระองค์ ห้องโถงนี้เป็นของขวัญจากพระองค์ เพื่อเกียรติยศอันสมควร
สามคนนั้นรอคอยคำพูดของเจ้าเพื่อปลดปล่อยความโกรธแค้นต่อศัตรูตัวฉกาจอยู่นะ
สวัสดีครับ
ในที่สุด ชะตากรรมของอัลดูอินอยู่ที่เราแล้ว แค่พูดออกมาด้วยจิตใจอันสูงส่ง แล้วเราจะออกไปจู่โจมมังกรไม่ว่าเขาจะซ่อนที่ไหน
เดี๋ยวก่อนสหาย ให้เราปรึกษากันก่อน ก่อนจะสุ่มสี่สุ่มห้าออกไปสู้กัน หมอกของอัลดูอินเป็นมากกว่าบ่วงดัก ความดำมืดของมันเป็นดั่งโล่และผ้าคลุมของเขา แต่เมื่อผู้ใช้เสียงสี่คนร่วมมือกัน ความกล้าหาญของเราจะหล่อล้อมกัน เราจะทำลายหมอกและดึงเขาสู่การต่อสู้ได้
เฟลเดียผู้ได้รอบคอบมาก ผู้กลืนกินโลก มันขี้ขลาด หวาดกลัวเจ้า ดราก้อนบอล เราต้องนำเขาห่างจากหมอก ตะโกนด้วยกัน และปล่อยดาบของเราออกในการต่อสู้กับศัตรูปีกดำที่เข้าตาจน
สู่การต่อสู้สหายห้าสนามรบจะก้องกังวานด้วยเสียงสงคราม เจตจำนงของเราจะไม่สะทกสะท้าน
อ้าวไปเลยเหรอ เดี๋ยวขอดื่มด่ำแป๊บหนึ่ง
ผ่อนคลายเสียให้ปัญหาจางหายไป คำสั่งของเทพชอให้เราระงับความเดือดดาล เพราะงั้นมาเฉลิมฉลองและร้องเพลงจนกว่าหายนะสุดท้ายจะมา
ที่นั่งสูงสุดของเทพชอว่างเปล่า ตัวตนของพระองค์สว่างเกินที่มนุษย์จะมองได้ โอ้ โอ้ มันไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ โอเค ไปลุย ไปเลยจ้า โอเค ไปกระทืบอัลดูอินกัน
วันนี้ดวงตาของชอกำลังจับตาดูเจ้า เอาชนะอารูอิน และทำลายบ่วงดักวิญญาณของเขาด้วยเถิด
โอเคครับผม
เราไม่มีทางสู้กับศัตรูในหมอกนี้ได้
ฟ้ากระจ่างรวมเสียงตะโกนของเราด้วยกัน
โลกว่าคอ
โลก
โลก
ว่าคอ
ว่าคอโลกว่าคอ
ไงต่อ อ้าว อ้าว
อีกครั้ง
ด้วยกันอีกรอบ เอาดูอินแข็งแกร่งมาก
อีกรอบเหรอ
โลก
ก็จัดไป
ว่าคอโลกโลกว่าคอว่าคอ
โลก ว่าคอ
ไง มายัง อ้าว ยังไม่จบ มาช่วยกันไหม
พลังของเขาไร้จุดจบเลยหรือไง การต่อสู้ของเราไร้ประโยชน์เหรอ
จงยืนหยัด พลังของเขากำลังลดลง ลองอีกรอบ พลังของเขาจะต้องพังทลายแน่
อีกรอบ และเราจะทำลายอำนาจชั่วร้ายเหนือดินแดนแห่งชอของเขา และทวงคืนมานิรันดร โลกว่าคอโลกโลกว่าคอ
ลู ว่าข้อ
น่าจะได้ละ
การรอคอยในสิ้นสุดมอบหนทางสู่การต่อสู้
มาขอลองเช้าใหม่หน่อย
หายนะของอัลดูอินไม่เรา
อะไรไม่รู้แต่
ยืนหยัดเคียง
ก็เขาจะต้อง
เท่ดี
ข้างกัน
ตาย
และเราจะเอาชนะเขาฟูส
ครานี้หนีไปได้แล้ว มังกรสารเลว
โรดา โรดา
เอาไปกิน ทั้งฝนทั้งพายุอะไรก็ไม่รู้แหละ <laughs> มาแล้วก็เจอดราก้อนเลนหน่อย
ฮูส โรดา
อ้าว อ้าว ทำไมคูลดาวมัน ไม่ขยับเลยอะ
ร่วงลงมาเจ้ามังกรเวน
ใช้ไม่ได้เหรอ เอาด้วงแล้วเนี่ย อ้าวด้วงไปทีละคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะลงพื้นมาดิอ้าว โอ้โหโอ้ย
หายนะของเจ้ามาถึงแล้ว เจ้ามังกรเวท
โอ้ยเฮลมี อะไรเนี่ยไม่น่าสัตว์ลมเลยโอ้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 ยเลือดไหล เลือดไหลเป็นก๊อก ลงมาลงมาลงมาสู้กันหน่อยโอ้ย
หายนะของเจ้ามาถึงแล้ว
โห
เจ้ามังกรเวท
อุ้ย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  ทันไหมเนี่ย เกือบไม่ทัน กินยากินยา มา คูดาว
ตายซะผู้กลืนกินโลก
ไม่ได้วิ่งเลยเหรอเนี่ย
ด้วยความสิ้นหวังและความหวาดกลัว
ใช้ไม่ได้แล้วเหรอ ใช้ได้ทีเดียวโอ้ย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 ร้อนร้อน
ร่วงลงมาเจ้ามังกรเวน
มาเจอกันหน่อย โอ้ย
ฟูสโรดา
ซุน ลุงซุนเอะ แอะ มีเดียมแร <laughs> โอ้ยมาอีกทีดิรอบนี้ไม่เล่นละ ดาก็เล่น อู้
ครานี้หนีไม่ได้แล้ว
มาแล้ว
มังกรสารเลว
ฟูสโรดา ฟูสโรดา
เอาไปกิน เต็มเต็มโอ้ย
ฟูสโรดา
วันนี้คือวันตายของเจ้า
จะใช้อะไรฟุตโรด้ากับอันดูอินเนี่ย
หายนะของเจ้ามาถึงแล้ว
เลือดมันไม่ลดไม่ช่วยอะไรเลยเนี่ย อ้าวลงพื้นแล้วลงพื้นก็จัดไป มาดิ
หายนะของเจ้ามาถึงแล้ว
ห้าวเหรอ
เจ้ามังกรเวนตายซะ
ห้าวเหรอฮะ
เพื่อสกาย
ห้าวนักเหรอ
ผู้
ริม
เอาไปกินอี
เปลือยโลก
เพื่อชอ
กรอบ
ด้วยความสิ้นหวังและความหวาดกลัว
เพื่ออิสระแห่งโซเวนการ์ด
ยังไง ฮะ ฮะโอ้ย โอ้ลงพื้นแล้ว
Suhulas Krian.
กระจอกเลยอะเราอะ
Nuhin Silfen Nakib Zuliki.
อะไรเนี่ยฮะ โอ้ยเต็มหน้าเต็มตา
ฟูสโรดา
โอ้กินยาก่อน <laughs> กินยาก่อน กินยาก่อน เนี่ยเลือดไม่เห็นลดเลยทำอะไรก็ไม่ได
ไม่มีที่ให้ซ่อนแล้ว เจ้านักล่ากลายเป็นเหยื่อของเรา
้ฮะ เก่งนะห้าวอะเราอะ
Suu Alduin. Zoxoraktonan
มา
Kolain.
นึกว่าร้อนเหรอฮะ เรียบร้อยครับผม
Anslad! Zuunisoblan!
เอ๊ะแหวะเรียบร้อย ลากก่อยแฮ่โอ้ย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 โอ้นึกว่าเลือดจะลด
นั่นเป็นการกระทำอันยิ่งใหญ่ ในที่สุดความหายนะของอัลดูอินก็ถูกปิดผนึก และโซเวนการ์ดก็ได้รับการชำระล้างจากบ่วงอันชั่วร้ายของเขา พวกเขาจะร่ำร้องถึงการต่อสู้นี้ในห้องโถงแห่งชอตลอดกาล แต่ชะตากรรมของเจ้าอยู่ที่อื่น เมื่อวันเวลาของเจ้าหมดแล้ว ข้าจะขอต้อนรับเจ้าอีกครั้งด้วยมิตรภาพ และเชิญเจ้าร่วมงานเลี้ยงฉลองอย่างมีความสุข
อวยชัยแด่ดราก้อนบอร์น
อวยชัยแด่ดราก้อนบอล อวยชัยด้วยความสรรเสริญอย่างยิ่ง
อวยชัยด้วยความสรรเสริญอย่างยิ่ง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ข้าจะรอเจ้ากลับมาห้องโถงแห่งชอ สหาย เกียรติยศจะเป็นของเราเมื่อเจ้ากลับเข้าร่วมโซเวนการ์ดอีกครั้ง
แม้แต่ที่นี่ที่มีวีรชนมากมาย มีไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้ทำอะไรยิ่งใหญ่ เป็นเกียรติอย่างยิ่ง แม้แต่ตัวพระเจ้าเองก็อิจฉาพวกเราที่ได้รับเกียรติยศนี้
ครับแล้วเจอกันเด้อ ไปก่อนนะครับปู
หนี้เก่าแก่ของเราต่ออัลดูอิน บัดนี้ได้รับการชำระคืน ค่ำคืนอันยาวนานจบลงแล้ว
กลับแล้วนะ
เมื่อเจ้าพร้อมจะกลับไปยังแดนชีวิต แค่บอกข้า แล้วข้าจะส่งเจ้ากลับไป ข้าพร้อมกลับไทม์เรลแล้ว กลับไปสู่เนิน บัดนี้ด้วยพรอันอุดมจากชอ นายของข้า เสียงตะโกนเพื่อนำวีรชนจากโซเวนการ์ดมาในเวลาที่เจ้าต้องการ ดา ดาวุส อิมพีเรียลคือชนพื้นเมืองแห่งไคโรดิล ศูนย์กลางที่เป็นสากลแห่งจักรวรรดิ พวกเขาสามารถใช้เสียงแห่งจักรพรรดิได้หนึ่งครั้งต่อวัน ความสามารถในการระงับโทสะของคู่ต่อสู้เป็นเวลาครู่หนึ่ง กลับมาแล้ว อุ้ย
อัลดูอินมาลา
อุ้ย มังกรเต็มหมดเลย
ซาโรซูคานาราน อัลดูอินมาลา โดวาคินโลสอกโดวาริ อัลดูอินมาลา ตูมีโลสนาโลต อัลดูอินมาลา โมลอสโวเมีย มันจบแล้ว อัลดูอินดิลอน ไม่มีผู้อาวุโสอีกต่อไป เขาผู้มาเยือนก่อนผู้อื่น และจักเป็นเช่นนั้นเสมอ
ท่านดูไม่เห็นดีใจกับเรื่องนี้เลย
ดีใจหรือไม่ ข้าไม่ดีใจ เซมาฮีโลสอนดูอูโบฮาฮู ครั้งหนึ่ง อัลดูอินเป็นกษัตริย์แห่งอาคาทอส พระบิดาผู้สร้างของเรา ที่เจ้าทำเป็นสิ่งจำเป็น เขาบินไปไกลจากเส้นทางแห่งการกระทำที่ถูกต้องด้วย พาโลก ความจองหองในพลังของเขา
แต่ข้าไม่อาจยินดีกับการจากไปของเขา ซูอูทิรัสอาโอกมา ครั้งหนึ่งเขาเป็นพี่ชายข้า โลกนี้คงไม่มีทางเป็นเหมือนเดิม โลกนี้เป็นสถานที่ที่ดีขึ้นเมื่อไม่มีอารูอิน ก็บางที ในที่สุดมันยังคงอยู่ต่อไป กรีฟโลสเลน และที่เจ้าเคยบอกข้า โลกต่อไปคงต้องดูแลตัวเองไปก่อน ฟูสนีลอส แม้ว่าข้าจะไม่เห็นการสิ้นสุดของเวลาที่ผ่านมาก็ตาม แต่ข้าลืมตัวเองไป โคลซิส โซรอส มิสฟาดอน ความเศร้าโศกเป็นกับดักง่ายๆสำหรับโดวาที่จะตกลงไป เจ้าได้รับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ซาโลส คอนกรา ที่จะสะท้อนผ่านทุกยุคทุกสมัยของโลกให้กับผู้ที่มีดวงตาได้มองเห็น ลิ้มรสชัยชนะของเจ้าเถิด โดวาคิน นี่ไม่ใช่สิ่งสุดท้ายที่เจ้าจะเขียนลงบนกระแสแห่งกาลเวลา โกราน ข้ารู้สึกเยาว์วัยกว่าเดิมหลายช่วงอายุเลย บัดนี้โดวาฮีจำนวนมากกระจัดกระจายไปทั่วไคซาว เมื่อไร้ผู้นำอย่างอัลดูอิน พวกเขาส่วนหนึ่งอาจก้มหัวแก่วาเซน ความชอบธรรมแห่งตูมของข้า จะเต็มใจหรือไม่ พวกเขาจะได้ยินมัน จงถนอมตัวด้วย โดวาคิน
โอ้ จบแล้วอ่ะ ไม่มี quest หลักแล้ว แปลว่าน่าจะจบเท่านี้ครับ quest หลักจัดการอารูอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาถึงตอนจบ
เดี๋ยวเดี๋ยว พรูซา วุนรุนี วาวุดเกน ข้าหวังว่าผู้เฒ่าจะโชคดีในภารกิจของเขา แต่ข้าละสงสัยจังว่าพวกนั้นหวังจะเปลี่ยนผู้นำอย่างอัลดูอินเป็นหนทางแห่งเสียงของพาเทเน็กซ์ได้จริงเหรือ สำหรับข้า เจ้าได้พิสูจน์ความเชี่ยวชาญของเจ้าสองคราแล้ว ตรูรี โดวาคิน ข้ายอมรับในพลังตูมของเจ้าด้วยความยินดี ซูอูโอดาวิง เรียกข้ายามเจ้าต้องการ และข้าจะมาหาหากทำได้ ไปละเด้อ
ก็ยังมีซีนอยู่เนาะ โอเค งั้นก็น่าจะจบจริงแล้วครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจนถึงตอนจบนะครับ หากชื่นชอบโปรดกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดเกมใหม่ๆนะครับ แล้วก็โปรดติดตามเกมหน้าด้วยนะครับ